สงบ กาย สงบวาจา สงบใจ อยู่กับความสงบ นะครับ เพราะว่าความสงบนั้น ก่อให้เกิดความสุขตามมา เพราะว่าถ้าเราไม่สงบกาย ไม่สงบวาจา ไม่สงบใจ ความสุขไม่มี นะครับ คนเราต้องการความสุข แต่ก็ไม่ยอม ที่จะสงบกาย สงบวาจา สงบใจ กลับใช้ กายวาจาใจ ไปแสวงหาความสงบ เพียงแต่เราหยุดแสวงหาความสงบ จาก การแสวงหาความสงบ เราแค่ สงบ กาย สงบวาจา สงบใจ เรียกว่าสงบสิ่งที่มีอยู่ เท่านั้น ก็จะเจอความสุข ที่เกิดขึ้น จากความสงบ กาย สงบวาจา สงบใจ มนุษย์เป็นอันมากต้องการความสงบ ใช้ตัณหา ความอยาก แสวงหาความสงบ ไปหาความสงบที่บ้าน ที่วัด ที่โรงเรียน ที่เที่ยว ชายทะเล น้ำตก ภูเขา ในป่า ในถ้ำ ความสงบนั้นไม่ได้อยู่ที่ ทะเล ภูเขา ป่าไม้ ที่วัด ที่บ้าน ที่เมือง ประเทศนี้หรือประเทศไหน ความสงบอยู่ที่การสงบกาย สงบวาจา สงบใจ เมื่อกาย วาจา ใจสงบแล้ว ความสุขก็บังเกิดขึ้นทันที ฉะนั้นความสุขที่แท้จริง ที่มีอยู่กับตัวเองนั้น เพียงแค่เราเข้าไปสงบระงับ ซึ่งกายสังขาร วจีสังขาร จิตสังขาร เราก็จะได้ความสงบความสุข ที่เกิดจากความสงบ ทันที ความสุขที่เกิดจากความสงบ จากการสงบ กายวาจาใจนั้น เป็นความสงบที่ไม่ต้องดิ้นรน แสวงหา เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว กับตัวเราเอง เพียงแต่เรากลับมา หยุดแสวงหาความสงบซะ เราก็จะเจอความสงบ อยู่กับตัวเอง อยู่ต่อหน้าต่อตา ฉะนั้นเมื่อเราต้องการความสงบ เราก็สงบได้ทันที เพราะความสงบ มีอยู่แล้ว เปรียบเหมือน เรามีแขน มีขา มีมือ มีเท้าอยู่แล้ว เราจะใช้มือใช้เท้าในทำการงานทำกิจธุระ ก็ทำได้ เราแค่สงบกาย สงบวาจา สงบใจ มันก็มีความสุข เกิดขึ้น เพราะว่า ความสุข ได้มาจากความสงบ ความสงบนั้น เป็นสิ่งที่ติดเนื้อติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่า เรา ไปใช้ ตาหาความสงบ ใช้หูหาความสงบ ใช้จมูกหาความสงบ ใช้ลิ้นหาความสงบ ใช้กายหาความสงบ ใช้ใจหาความสงบ ซึ่งการที่เราไปใช้อายตนะหาความสงบนี่เอง มันเลยเกิดความวุ่นวาย ในชีวิตขึ้นมา ไปหารูป หาเสียง หากลิ่น หารส หาสัมผัส หาธรรมารมณ์ ซึ่งสิ่งที่เราไปหานั้นไม่ใช่ความสงบ เป็นเพียงความเข้าใจผิดของเราเอง ไม่ว่าเราจะไปหาแสงสีเสียง กลิ่นรส สัมผัสธรรมารมณ์ ที่ไหนๆก็ไม่อาจเจอความสงบได้ เพราะความสงบที่แท้จริง เกิดจากการสงบกาย สงบวาจา สงบใจ นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเราต้องการความสงบ เราแค่นั่งลง นิ่งๆ เฉยๆ ความสงบกาย สงบวาจา สงบใจก็จะเกิดขึ้น ความสงบมีอยู่แล้ว เพียงเรา เข้ามาที่ตัวเอง มาดูแลตัวเอง ให้เกิดความสงบ นะครับ สงบกาย สงบใจ สงบวาจา เมื่อเรามีความสงบเป็นของเราเอง นะครับ ก็อยู่กับความสงบ มนุษย์เป็นอันมาก กลัวความสงบ นะครับ แต่เขาหารู้ไม่ว่าความสงบนั้นคือความสุข เขาเลยไปหาความสงบ แต่ก็ไปเจอความทุกข์ คือความวุ่นวาย ความวุ่นวายก่อให้เกิดความทุกข์ เดือดร้อนทั้งตัวเขาเองและผู้อื่น แต่เมื่อใด เขาสำนึก รู้สึกตัว ปล่อยวาง หลุดพ้น ก็จะเข้าถึงความสงบ ความสงบนี้คือความ สุข ที่ยิ่งกว่าความสุข นะครับสุขที่ไม่อิงอามิส สุขที่ไม่ต้องไปแสวงหาความสุขจากตาหูจมูกลิ้นกายและใจ แต่เป็นความสุขที่ได้สงบ นะครับสงบ กายวาจาใจ คนเราถ้าได้สงบแล้ว มันก็มีกำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญา นะครับก็จะมีความเชื่อมั่นมีศรัทธา นะครับที่จะดำเนินชีวิต อย่างสังวรสำรวมระมัดระวังไม่ประมาท จะทำกิจธุระอันใดทำการงานอันใดก็ขยันอดทนซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังไม่หมดกำลังใจ มีเรี่ยวแรงที่จะทำไม่ว่าทำเวลาไหนก็สู้ไม่ถอย ขยันอดทนและก็ทำได้สำเร็จ ก็จะอยู่อย่างมีความสุข สงบ ความสงบเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็น ในชีวิตประจำวัน ที่จำเป็นต้องมีไว้ใช้ กับทุกๆคน ขอให้ท่านทุกผู้ทุกคน อย่าลืมสงบ นะครับ เมื่อเรานอนเราก็สงบนั่งก็สงบ ยืนก็สงบเดินก็สงบ นะครับสงบกายสงบวาจาสงบใจ นะครับ เมื่อใจสงบแล้วกายวาจาใจก็จะสงบไปด้วยนะครับสงบใจ อยู่กับความสงบนะครับคนเราถ้าอยู่กับความสงบได้ชีวิตนี้ก็สบายแล้ว นะครับ ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหา แก้ไขทุกปัญหาแก้ไขทุกเรื่อง ทั้งเรื่องเรียนเรื่องสอนเรื่องสวดเรื่องสร้างเรื่องเผยแพร่เรื่องปฏิบัติ เรื่องลาภยศสักการะเสียงบริวาร เรื่องโลกธรรม เรื่องความรู้การเงินการงาน สุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อใจสงบแล้ว ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน หมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ สำเร็จสมหวังในทุกสิ่งปรารถนา เพราะเรามีความสงบ ใช้ความสงบ ในการดำเนินชีวิต ในการ ครองชีวิตในการทำกิจธุระการงาน แต่ละวันแต่ละคืน ให้ผ่านไปด้วยความสงบ นะครับสงบใจ เพราะว่าการสงบใจได้นั้น ใจไม่ร้อน ใจเย็น ใจสงบใจไม่ฟุ้งซ่านใจมีพลังใจมีอำนาจมีตบะมีเดชมีฤทธิ์ นึกคิดทำการใด ก็สำเร็จลุล่วงสมมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคน นะครับ สงบใจ นะครับสงบใจ ไว้ก่อน นะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ให้สงบใจ นะครับเมื่อใจสงบแล้ว ทุกปัญหาเคลียร์ได้คลายได้แก้ไขได้ นะครับดำเนินชีวิตได้ ราบรื่นนะครับ สงบใจ นะครับสงบใจดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สงบใจ อยู่กับความสงบ ไปไหนมาไหนก็อยู่กับความสงบ นะครับ สงบ นะครับคนเราถ้ามีความสงบแล้วความสุข ก็ตามมา สงบสุขและก็สบาย แต่ถ้าเราใจไม่สงบใจไม่เย็น นะครับความทุกข์เกิดขึ้น ความลำบากตามมาทันที เราจะสังเกตได้ว่าชีวิตเราทำไมลำบากทำไมทุกข์ ภาระปัญหาเยอะแยะมากมาย เกิดจากการที่ใจเราไม่สงบ นะครับ เมื่อเรารู้สึกตัวปล่อยวางหลุดพ้น ใจสงบ นะครับมีความสุข ชีวิตก็จะสะดวกสบาย สำเร็จสมหวังสมปรารถนา หมดภาระหมดปัญหาหมดความกังวล หมดความเครียดทันทีนะครับ รู้สึกตัว ปล่อยวางหลุดพ้น สงบใจ นะครับสงบใจ นะครับ คนเราถ้าสงบใจได้ชีวิตนี้ก็ ราบรื่น นะครับเรียบร้อย นะครับชีวิตสะดวกสบายชีวิตไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องไม่มีอุปสรรค ใช้ชีวิตอย่าง เรียบง่าย นะครับใช้ชีวิตอย่างพอดีใช้ชีวิตอย่าง ปกติธรรมดาก็อยู่ได้ แล้วนะครับ สงบใจ นะครับสงบใจดีๆทุกท่านทุกคนนะครับสงบใจ สงบใจ เรื่อยๆสบายๆสงบใจทั้งลืมตาและหลับตา สงบใจทั้งวันทั้งคืน นะครับสงบใจ อยู่ด้วยความสงบ นะครับอยู่ด้วยความสงบ เมื่อเราอยู่ด้วยความสงบ เราก็จะมีความสุขสะดวกสบายขึ้นมาเองนะครับขอเพียงอยู่ด้วยความสงบเท่านั้น นะครับอยู่ด้วยความสงบ แล้วชีวิตเราก็จะ เยือกเย็น นะครับ อยู่ด้วยความสงบ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับอยู่ด้วยความสงบ